มุมมองมิจฉาชีพ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ถ้าวันหนึ่งคุณโดนโจรแฮ็ก Facebook หรือจะเป็น IG TikTok Line หรือ X ค่ะ ซึ่งมันก็คือช่องทางสื่อสารทางโซเชียลส่วนตัวของคุณ แต่ดันมีโจรมาขโมยสวมรอยเป็นคุณ มันจะเกิดอะไรขึ้นตามมาคะ ช่วงมุมมองมิจฉาชีพในวันนี้ มีตัวอย่างมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบของการแฮ็ก Facebook ค่ะ หรือช่องทางโซเชียลของคุณ การแฮ็กบัญชี Facebook คือการที่บุคคลอื่นสามารถเข้าถึงบัญชี Facebook ของเจ้าของ โดยที่เจ้าของไม่ได้อนุญาต หลังจากนั้นมิจฉาชีพก็จะทำการแฮ็ก Facebook ของคุณ แล้วก็ไปหลอกยืมเงินคนอื่น เป็นคนที่คุณรู้จักค่ะ หรืออาจจะขโมยข้อมูลของคุณ ขโมยยอดวิว ขโมยยอดติดตาม และไปสร้างความเสื่อมเสียสร้างความอับอายให้กับคุณ หรือบางคนนะคะ เอาบัญชี Facebook เนี่ยไปติดอยู่กับบัตรเดบิต <laughs> หมดตัวค่ะคุณ
เรื่องราววันนี้เนี่ยมันใกล้ตัวมากนะคะพบเจอเป็นข่าวบ่อยมากหรือว่าคนรู้จักก็โดนกันบ่อยมากค่ะ
ใช่พี่ ความเสียหายเนี่ยมันก็เริ่มจากพวกแฮกเกอร์ก็คือมิจฉาชีพ พยายามล็อกอินเข้าไปทางช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหลายของคุณผู้ฟังเนี่ยนะคะ ขอยกตัวอย่างเป็นกรณี Facebook แล้วกันค่ะ รายนี้นะคะเป็นผู้เสียหายจริงนะคะ เข้าไปแจ้งความกับทางตำรวจ เขาบอกว่าเขามีปัญหาเพราะว่าถูกคนอื่นเนี่ยล็อกอินเข้ามาใน Facebook ของเขาทำซ้ำๆนะ จากแหล่งหรือสถานที่ที่เขาไม่เคยไปค่ะ แล้วก็มันเข้ามาทางเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ที่ไม่ใช่ของเขาค่ะ หลังจากนั้นบัญชี Facebook ของเขาก็ถูกขโมยข้อมูลไปเลย มิจฉาชีพรายนี้เปลี่ยนอีเมล เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ และเปลี่ยน password ทำให้ไอ้เจ้าของ Facebook เนี่ย <laughs> ไม่สามารถเข้าไปในระบบบัญชีของตัวเองได้เลยค่ะ และมิจฉาชีพที่แฮ็กก็ทำการทักแชท Facebook ไปหาบุคคลในบัญชีรายชื่อเพื่อนของเขา ไปหลอกขอยืมเงินแล้วก็หลอกขายสินค้าต่างๆ ทำให้เกิดความเสียหายมากมายค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามีคนพยายามแฮ็ก Facebook ของเราอ่ะ
จริงๆจะว่าไปนะ เราทุกคนมีโอกาสรู้นะคุณผู้ฟัง แต่คนส่วนใหญ่อะไม่สนใจ เพราะอะไรหรือฟังดีๆค่ะ เพราะว่า Facebook หรือแพลตฟอร์มโซเชียลทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีระบบแจ้งเตือนค่ะ คือเวลามีการล็อกอินแปลกๆเข้ามาจากตำแหน่งที่ไม่คุ้นเคย ไม่ใช่ตำแหน่งประจำของเรา ไม่ใช่เครื่องคอมพิวเตอร์หรือมือถือของเรา หรือมีการเปลี่ยนรหัสผ่าน หรือเปลี่ยนอีเมลใหม่ ระบบของ Facebook จะทำการแจ้งเตือนมาที่อีเมลของเรานะคะ หรือส่งข้อความมาที่โทรศัพท์มือถือของเราค่ะ
อันนี้สำคัญเลยนะคะมีหลายคนที่ไม่ค่อยสนใจข้อความที่ส่งเข้ามาทางอีเมลคือไม่ค่อยอ่านหรือไม่สนใจการแจ้งเตือนที่เด้งขึ้นทางโทรศัพท์เห็นเด้งมาแล้วก็กดปิดไปไม่สนใจก็มีเราคงต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนี้กันแล้วล่ะค่ะปัญหานี้จริงๆมีข้อสังเกตที่เป็นสัญญาณอันตรายมาเตือนท่านผู้ฟังไหมคะ
มีค่ะ สัญญาณอันตรายก็คือกิจกรรมแปลกๆ ที่เกิดขึ้นในบัญชีของคุณ อย่างเช่นนะคะ มีการโพสต์รูปภาพหรือโพสต์ข้อความที่คุณไม่ได้เป็นคนโพสต์อะหรือไปกดถูกใจในเพจอื่นๆที่คุณไม่ได้เป็นคนทำอะค่ะอันนี้แหละค่ะรวมทั้งส่งข้อความไปหาคนอื่นที่คุณไม่ได้ส่งนั่นแหละโดนแล้วค่ะคุณผู้ฟัง
ถ้าโดนมิจฉาชีพแฮ็กหรือโดนเจาะเข้าระบบของเราแล้วนะคะก็ยังพอมีวิธีแก้ไขค่ะคุณควรทำและไม่ควรทำสิ่งต่างๆดังต่อไปนี้นะคะ อันดับแรกเลยถ้าคุณยังเข้าระบบได้ให้รีบเปลี่ยนรหัสผ่านทันทีตั้งใหม่ให้มันยากๆหน่อยให้มีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กตัวเลขและสัญลักษณ์พิเศษก็จะปลอดภัยขึ้น ข้อ2นะคะแจ้งเตือนเพื่อนและคนรู้จักว่าคุณถูกแฮ็กแล้วเพื่อนอย่าให้ข้อมูลหรือโอนเงินนะคะ ข้อ3ขอแนะนำให้คุณเปิดการยืนยันตัวตน2ชั้นเลยค่ะ Two Factor Authentication ถามว่าทำยังไงให้ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวการตั้งค่าก็เลือกความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบภายใต้การยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นให้ทำการเปิดใช้งานและตั้งค่าตามคำแนะนำได้เลยค่ะ วิธีนี้จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นเพราะเมื่อมีการเข้าสู่ระบบจากอุปกรณ์ใหม่จะต้องยืนยันด้วยรหัส OTP ที่ส่งไปยังโทรศัพท์ของคุณก่อนค่ะ
มาดูข้อ4ค่ะ ตรวจสอบและยกเลิกอุปกรณ์ที่แปลกปลอมค่ะดูอุปกรณ์ที่เคยเข้าสู่ระบบ Facebook ของคุณแล้วก็ยกเลิกการเข้าถึงจากอุปกรณ์ที่ไม่รู้จักหรือไม่ใช่ของเราโดยไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวการตั้งค่าแล้วก็เลือกความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ ไปดูที่หัวข้อตำแหน่งที่คุณเข้าสู่ระบบค่ะถ้าหากพบว่ามีอุปกรณ์ที่ไม่คุ้นเคยให้คลิกออกจากระบบนะคะจากอุปกรณ์นั้นเลยค่ะ นอกจากนั้นคุณควรจะตรวจสอบแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อกับบัญชี Facebook ของคุณ บางทีไอ้แอปพวกนี้แหละคือช่องทางที่แฮกเกอร์เนี่ยเข้ามาถึงบัญชีของคุณค่ะ คือรีบไปยกเลิกเลยนะคะการเข้าถึงแอปพลิเคชันพวกนั้น จากนั้นรายงานปัญหาไปยัง Facebook เพื่อขอความช่วยเหลือได้นะคะในชื่อว่ารายงานบัญชีที่ถูกแฮ็กค่ะ ตรวจสอบข้อมูลการติดตั้งและตั้งค่าความปลอดภัยว่ายังใช้อีเมลและเบอร์โทรศัพท์ของคุณอยู่หรือเปล่าถ้าไม่ใช่ให้รีบเปลี่ยนกลับมาทันทีค่ะพร้อมทั้งเพิ่มอีเมลและเบอร์โทรศัพท์สำรองในบัญชีของคุณเพื่อความปลอดภัยค่ะ และสุดท้ายถ้าโชคร้ายนะในกรณีที่เข้าระบบไม่ได้อีกแล้วขอให้คุณรีบแจ้งเตือนบรรดาเพื่อนฝูงคนรู้จักทั้งหลายทันทีนะคะว่า Facebook ข้าพเจ้าถูกแฮ็กแล้วให้พวกเขาเนี่ยนะคะได้รับรู้ว่าอาจจะมีข้อมูลข่าวสารปลอมและอาจจะมีคนมายืมเงินจะได้ไม่ต้องหลงเชื่อค่ะ
ฟังแล้วดูน่ากลัวมากนะคะแต่เรื่องทั้งหมดจะไม่ลุกลามถ้าคุณผู้ฟังให้ความสำคัญเข้าไปเปิดอ่านและตรวจสอบอีเมลแจ้งเตือนจาก Facebook อย่างสม่ำเสมอตรวจสอบว่ามีอีเมลแจ้งเตือนการเปลี่ยนแปลงข้อมูลหรือการเข้าสู่ระบบจากอุปกรณ์ที่ไม่รู้จักหรือไม่หากพบให้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านและดำเนินการตามคำแนะนำด้านความปลอดภัยทันทีค่ะ
เคยมีข่าวนะคุณผู้ฟัง บางคนเนี่ยถูกมิจฉาชีพเอา Facebook ไปใช้ในทางเสื่อมเสียหรือผิดกฎหมาย ขอแนะนำเลยนะคะว่าถ้าเจอแบบนี้คุณต้องรีบไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักค่ะ เพราะว่า Facebook ของคุณถ้าถูกแฮ็กแล้วแจ้งตำรวจนะคะ เมื่อมีความเสียหายที่มันเป็นผลทางกฎหมายเกิดขึ้น จะได้เป็นหลักฐานว่ามันไม่ได้เกิดจากเรานะ คุณก็จะได้ปลอดภัย ไม่ต้องโชคร้ายซ้ำสองเจอคดีความตามมาอีกด้วยค่ะ
พวกแฮกเกอร์ทุกวันนี้เก่งจริงๆนะคะแต่น่าเสียดายนำความเก่งเชี่ยวชาญของตัวเองไปใช้ในทางที่ผิดจริงๆแล้วอ่ะคนเก่งอ่ะต้องดีด้วยนะอูนะคนทุกคนเนี่ยต้องตอนนี้พวกเราเนี่ยต้องเริ่มที่ตัวเราแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ เราต้องเปิดรับข้อมูลรู้เท่าทัน แต่ถ้าพลาดพลั้งไปแล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถโทรได้ที่หมายเลข 1441 ค่ะ รับสาย 24 ชั่วโมง เพื่อที่จะช่วยทุเลาความเสียหายได้นะคะ แต่สุดท้ายเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง ขอให้ท่านผู้ฟังทำต่อไปนี้ ไม่รับ ไม่คุย ไม่คลิก ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน แค่นี้ก็จะช่วยให้คุณรอดปลอดภัยจากมิจฉาชีพออนไลน์ได้นะคะขอขอบคุณข้อมูลจากกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ มุมมองมิจฉาชีพ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์